ครับสวัสดีครับชื่อชูศักดิ์สมานศิลป์นะครับเป็นปริยองครับเป็น ปัญหาต่อมต่อมลูกหมากครับเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่สามครับ
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่สามอันนี้นานหรือยังที่ทราบข่าว
ที่ทราบข่าวประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนที่ผ่านมานะครับแล้ว มีอาการแบบไหนยังไงบ้างคนที่ที่มีปัญหาแบบนี้
แรกๆก็จะมีฉี่ครับ
ครับ
ฉี่ขัดแล้วก็ มีลดยุบเลือดเดินออกมาพอนิดนิดหน่อย
อื
ครับ แล้วตอนรู้ข่าวตอนนั้นเข้าเข้ารับรักษายังไงครับ
ม ครับ
ก็เริ่มแรกที่ว่า รักษาหมอตามคลินิกก่อนนะ
ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็ให้ยากินให้ยากินมาจนหกเดือนครับ
ครับ
ก็อาการมันก็เลยเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
ไม่รู้เรา
โดยที่เราโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
อืม
ก็หมอก็ให้ยากินยากินจนหกเดือนก็ไม่ไหวดีขึ้นผมก็เลยเข้าโรงพยาบาล
อืม
ก็พอลงมาก็หมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองให้ตรวจเลือด แล้วก็ว่าเลือดออกมาที่สามร้อยครับ
ครับ
การเลือดสามร้อยหมอเรียกญาติเลย
ฮะ
เรียกญาติเข้ามาในห้องเลย
อืม
เรียกญาติที่ไปคุย
ก็
ก็ไปคุยแล้วแต่ว่า
แล้วพี่พี่ได้ถามญาติไหมว่าหมอคุยว่าไง
ไม่ผมก็อยู่ในห้องด้วย
หมออยู่ด้วย
ครับ
ครับ
คือคือไอ้สามร้อยคือเยอะมาก ก็บังเอิญเจอทีมงานน้องแฟนวันเลย
ครับ
ไปตัวไปใต้ไปเที่ยวก็
อืม
ช่วงนั้นก็ตกใจนะผอมลงไปประมาณสิบโล
จากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่อะครับ
อ่าจากเดิมเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้หกสิบหกครับ
ก็ประมาณหายมาสิบเก้าโลนะประมาณเก้าเก้าโลสิบโลครับ
ครับ
ก็ก็น่าตกใจอยู่แล้วว่าลดหัวมากครับแล้วยังไงหลังจากนั้นเจอทีมงานน้องแฟน
อ่าทีมงานน้องแปรผมก็ น้องแปรก็ชวนมาเข้าแคมป์นี่นะครับ
ครับครับครับ
ครับผมก็เลยมาโดยโดยทีแรกไม่ไม่รู้ว่าจะ จะมาอะไรอะไรผมก็สนใจเรื่องกาแฟในห้องยาด้วยครับที่แรก
อืม อืม
ครับก็เลยมาก็มาเจอผลิตภัณฑ์เห็นเห็นคนที่มาแชร์ประสบการณ์เยอะๆครับตอนแรกผมก็เลยซื้อยากลับไปเลยครับ
อืม อ๋อแสดงว่านี่มาเมื่อแคมป์ครั้งก่อนก่อน
อันนี้ครั้งที่สามครับ
อ๋อมาครั้งที่สามแล้วอ่ะ
แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์กลับไป
ซื้อผลิตภัณฑ์ไปทานอาหารแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็จากค่าเลือดสามร้อยนะเดือนแรกมันลดเหลือแปดสิบสี่
อื
โอ้
ม
ค่าเลือดของเดือนแรกครับ
ครับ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 
พอมาเดือนที่สองผมติดติดต่อมาเดือนที่สองค่าเลือดตอนนี้ผมเหลือยี่สิบสี่ครับ
โอ้
ปัจจุบันนี้เหลือยี่สิบสี่แต่ว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะไปเช็คเลือดอีกรอบครับ
ครับแต่ดูแนวโน้มมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนาะนะครับแล้วแล้วรู้สึกความแข็งแรงของพี่กระเป๋าแบบร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นมากครับ
อื ม
เริ่มแรกก็หอยเหี่ยวก็แย่เลยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
อันนี้ก็เท่ากับทานไปประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือน
ครับสองชุดกว่า
อืม
ครับครับ แล้วมีความมั่นใจกับเซอร์ตินของแฮปปี้ขนาดไหน
ครับก็มั่นใจว่าสิ้นเดือนนี้ก็คงเหลือเลขตัวเดียวแล้วครับค่าเลือด
โอ้ย คือผมก็ลุ้นไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะต้องเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไร ใจนะครับ
ครับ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 
ค่ามะเร็งค่ามะเร็งในตัวก็จะหมดแล้ว
อ่า
ขอให้เหลือจะเหลือเลขตัวเดียวแล้ว
อ่านะครับก็ผมเชื่อว่าที่ทานต่อเนื่องเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นตลอดแหละ
ครับ ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
พวกเราปรบมือครับ
เอาละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้มแข็งเข้มแข็งสู้สู้เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ต้องบอกว่า ตัว